กลับมาติดตามกันต่อในช่วงเจาะประเด็นนะคะสำหรับการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.ที่จะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้ในแวดวงของตลาดเงินและตลาดทุนก็มีการฟันธงค่ะว่าที่ประชุมนั้นจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับเดิมนั่นก็คือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จะมีการคงไว้ที่ระดับนี้นะคะอีกนานแค่ไหนรวมไปถึงจะมีความเสี่ยงว่าดอกเบี้ยนั้นจะเป็นขาลงได้หรือเปล่าเราจะไปติดตามมุมมองกันนะคะกับคุณนริศ สถาผลเดชาเจ้าหน้าที่บริหารศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจธนาคารทหารไทยหรือ TMB ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะมองว่าที่ประชุมกนง.ในรอบนี้จะมีมติเอกฉันท์ในการคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับเดิม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าคะ
น่าจะมีการคงดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะสาเหตุปัจจัยอะไรที่ดูเป็นปัจจัยหลักในการที่จะมองว่าที่ประชุมนั้นยังจะคงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมนะคะ
จริงๆต้องเรียนว่าตอนนี้เนี่ยถ้าทางกนง.จะมองในเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยคงมองเป็นสองอย่างนะครับก็คืออย่างแรกก็คือเรื่องอัตราเงินเฟ้อซึ่งเป็นเป้าหมายของธนาคารแห่งประเทศไทยเอง ซึ่งตอนนี้อัตราเงินเฟ้อ เนี่ยอยู่ระดับที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ยังต่ำกว่า เป้าหมายอัตราเงินเฟ้อของธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งกรอบกลางเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า ขอบล่างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังห่างอีกเยอะนะครับฉะนั้นตอนนี้ยังไม่มีแรงกดดันด้านเงินเฟ้อเพื่อมาดึงดอกเบี้ยขึ้นอันนี้เป็นเหตุผลแรกนะครับ
ค่ะ
ปัจจัยที่สองเนี่ยคือเรื่องเศรษฐกิจอันนี้เป็นเรื่องหลักเลยจริงๆต้องเรียนว่าการเติบโตของเศรษฐกิจไทยตอนนี้เนี่ยยังไม่เหมาะสมที่จะ ที่จะถึงเวลาที่จะขึ้นดอกเบี้ยนะครับที่เรามองไว้
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าที่ผ่านมาที่เราโตมาได้ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเราโตมา เป็นการเติบโตที่ยังไม่ broad base เรียกว่ายังเป็นฐานไม่กว้างนะครับเติบโตแบบกระจุกตัวอยู่แค่สอง sector ก็คือการลงทุนภาครัฐกับการส่งออก ภาคบริการซึ่งก็คือการท่องเที่ยวนะครับ คือตรงนี้เนี่ยมันเป็นค่อนข้างถือว่าเป็นความเสี่ยงของเศรษฐกิจไทย ทีเดียวในช่วงปีนี้และปีหน้านะครับเพราะว่า ในระหว่างที่เรารอเศรษฐกิจโลกฟื้นตัวเนี่ยนะครับภาคการส่งออกเนี่ยยังไงคงยังไม่กลับมาภายในปีนี้หรอกยังไงสิ้นปีเนี่ยช่วงครึ่งปีหลังการส่งออกไทยก็ยังคงติดติดลบสองอยู่นะครับที่เรามองคาดการไว้นะครับฉะนั้นตรงนี้ยังไม่มาทีนี้ปัจจัยที่ทำให้เศรษฐกิจโตเนี่ย
ค่ะ
การลงทุนภาครัฐเนี่ยมีสัดส่วนเป็นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับแต่เราใช้อัตราการเจริญเติบโตในช่วงต้นปีแรกเนี่ยประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ คือเร่งเติบโตบนสัดส่วนเล็กๆนะครับเหมือนกันกับเรื่องการท่องเที่ยวนะครับเราพึ่งพาการท่องเที่ยวถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แต่ว่าเราใช้การเติบโตในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับพูดง่ายๆว่าสองตัวรวมกันเนี่ยเป็นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับแต่ว่าเราใช้อัตราการเติบโตเนี่ยประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพื่อ drive เศรษฐกิจให้โตได้นะครับหมายความว่าเศรษฐกิจส่วนอื่นๆอย่างเช่นการลงทุนภาคเอกชนการบริโภคภาคเอกชนเนี่ยยังไม่กลับมานะครับตรงนี้การเติบโตภาพที่เห็นเนี่ยมันเลยเป็นภาพที่กระจุกตัวนะครับ
ค่ะ ถ้ายังมองว่าการประชุมรอบนี้จะยังคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับเดิม และมองว่าจะคงระดับที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปอีกนานเท่าไหร่คะ
ทางศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจเนี่ยมองไว้ว่าน่าจะคงที่ระดับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้จนถึงกลางปีหน้าอย่างน้อยนะครับ
ค่ะ
สัญญาณที่จะเห็นว่าจะเป็นทางเราเชื่อว่าสัญญาณที่จะทำให้กนง.พิจารณาการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยจะอยู่ที่การฟื้นตัวอย่างที่ผมเรียน
ค่ะ
ของ การลงทุนภาคเอกชนนะครับกับการบริโภคภาคเอกชนซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้การเติบโตมัน broad base แล้วก็มันมีเสถียรภาพขึ้นมาซึ่งตรงนี้ถ้ายังไม่มีสัญญาณกลับมาเนี่ย ก็ยังไม่น่าจะมีแรงกดดันให้ขึ้นดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะ
เพราะเศรษฐกิจก็ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่
ค่ะ อีกหนึ่งปัจจัยที่ทั่วโลกนั้นให้การจับตาก็คือที่ประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด ถ้าเฟดนั้นมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ก็มีความคาดหวังว่าจะกันยาหรือว่าธันวาคมตรงนี้มันจะมีผลอย่างไรต่อการดำเนินนโยบายทางด้านของดอกเบี้ยในบ้านเราบ้างคะ
ครับจริงๆต้องต้องต้องเรียนว่าเรามองว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายสหรัฐเนี่ยทางเฟดอาจจะขึ้นในช่วง เดือนธันวาในช่วงสิ้นปีมากกว่าในช่วงเดือนกันยาเนี่ยนะครับคือช่วงเดือนกันยานี้คงจะได้เห็น เฟดมาประกาศทิศทางว่าเขาคาดคาดการณ์ว่าอัตราดอกเบี้ยระยะยาวเป็นเท่าไหร่แต่คงยังไม่มีการขึ้นดอกเบี้ยในช่วงเดือนกันยานี้ที่เราคาดการณ์ไว้ แต่ต้องเรียนอย่างหนึ่งว่าถามว่าตลาดได้มีการปรับตัว ในเชิงเตรียมรับที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยหรือยังก็ต้องเรียนว่าอัตราดอกเบี้ยตลาดของ ยู เอส ดอลลาร์หรือว่าตัวไลบอร์เองเนี่ย ซึ่งสะท้อนการกู้ยืม ของเงินดอลลาร์นะครับมันก็ขึ้นไปปรับตัวรออยู่แล้วนะครับฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถึงเฟดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยยังไงก็ดีมีผลกระทบต่อฟันฟลอในประเทศไทยแน่นอนที่จะต้องไหลออกกลับไปนะครับแต่ว่าจะไม่ได้เป็นผลกระทบมากนะครับแล้วก็อาจจะไม่ใช่เป็นแรงกดดันหรือว่าเป็นเรื่องที่มามีอิทธิพลต่อการดำเนินนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทย
ค่ะ นอกจากนี้มองว่าในการประชุมที่จะเกิดขึ้นมีโอกาสไหมคะว่าความเสี่ยงที่ดอกเบี้ยในบ้านเราจะเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลงให้น้ำหนักกับตรงไหนมากกว่าคะ
ต้องต้องเรียนว่าบนบน baseline เนี่ยเราเชื่อว่าดอกเบี้ยจะคงที่นะครับแต่ถ้าเทียบปัจจัย แรงกดดันขาขึ้นกับแรงกดดันขาลงเนี่ยโอกาสอะไรมีมากกว่ากันจริงๆตอนนี้เรามองว่า โอกาส แรงกดดันขาลงเนี่ยจริงๆมีมากกว่าด้วยซ้ำนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยระดับดอกเบี้ยของ นโยบายไทย ของดอกเบี้ยนโยบายของไทยเนี่ยก็ถือว่าไม่ไม่ต่ำนะครับยังมี policy space ยังมีช่องว่างในการลดดอกเบี้ยอยู่เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆถ้าเราดูอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยก็คือ อัตราดอกเบี้ยนโยบายปรับด้วยอัตราเงินเฟ้อเทียบกับประเทศในภูมิภาคเรายังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ยังมี policy space ในการ cut rate อยู่นะครับแต่อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าปัจจัยเสี่ยงที่จะมีขึ้นมาเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังหรือปีหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับอย่างตัวที่เราค่อนข้างกังวลเนี่ยคือเราพึ่งพาการท่องเที่ยวเยอะมาก
ค่ะ
ครับซึ่งเรื่องปัจจัยการท่องเที่ยวเนี่ยมันค่อนข้าง อ่อนไหวต่อสถานการณ์แต่ละอย่างบางทีมีช็อคเล็กๆขึ้นมามันก็อาจจะกระทบการท่องเที่ยวได้เลยนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจริงๆเรายังมองว่า ถ้ามีปัจจัยเสี่ยง ขึ้นมาในช่วงครึ่งปีหลังหรือต้นปีหน้าหรือว่าปีหน้าเนี่ยโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยก็ยังมีนะครับ
ก็ยังมีอยู่นะคะ
ครับ
ค่ะ ปิดท้ายกันนะคะสำหรับมุมมองทางด้านของตัวเลข จี ดี พี แล้วก็การเติบโตเศรษฐกิจภายในประเทศ ทาง TMB นั้นก็ให้ประเมินไว้ว่าจะโต สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอนาคตมีโอกาสที่จะปรับเพิ่มตัวเลขคาดการณ์ตัวนี้ไหมคะ
จริงๆคงต้องมีการปรับขึ้นแล้วล่ะครับ
ค่ะ
น่าจะมีการปรับขึ้นเนื่องจากตัวเลขในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยออกมาดีกว่าที่คาดนะครับซึ่งมาจากปัจจัยชั่วคราวในเชิงการบริโภคภาคเอกชน ซึ่งตรงนี้อาจจะดึงให้ตัว จี ดี พี เพิ่มขึ้นไปได้แต่อย่างไรก็ดีก็คือ ต้องเรียนว่าก็ยังเป็นการฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับคงจะมีการปรับขึ้นในเร็วๆนี้ครับ
ค่ะ ถ้ามองดูจากภาพรวมการเติบโตของเศรษฐกิจไทยยังมีอะไรที่ค่อนข้างจะเป็นปัจจัยที่ยังกดดัน และมีปัจจัยอะไรที่ยังต้องจับตาในช่วง สาม เดือนสุดท้ายของปีนี้บ้างคะ
จริงๆในช่วงสามเดือนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีความผันผวนมากกว่าช่วงที่ช่วงครึ่งปีแรกเองนะครับคือนอกจากเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐแล้วยังมีการเลือกตั้งสหรัฐที่ผมมองว่าตัวตลาดเงินเนี่ยยังไม่ได้มีการ price in เอ่อ ความเสี่ยงจากเอ่อเรื่องการเลือกตั้งของสหรัฐเข้าไปมากเท่าไหร่นักนะครับฉะนั้นพอเมื่อเข้าเดือนตุลาช่วงปลายตุลาเนี่ยพอโพลเริ่มนิ่งละการเลือกตั้งจะมาในวันที่แปดพฤศจิกาการเลือกตั้งของสหรัฐนะครับประธานาธิบดี ก็ตรงนี้น่าจะเป็นช่วงที่มีความผันผวนในเชิงฟันฟลอค่อนข้างเยอะ ทั้งอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็ เงินไหลเข้าไหลออกในตลาดทุนและตลาดหุ้นต่างๆ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณนริศมากนะคะสำหรับวิวแล้วก็การคาดการณ์กับการประชุมกนง.พรุ่งนี้รวมไปถึงภาพรวมของเศรษฐกิจของทาง TMB ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นภาพในมุมมองของทางนักเศรษฐศาสตร์ของ TMB นะคะ ที่ก็มองว่าการประชุมในกนง.ในครั้งนี้ แล้วก็ที่จะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้นั้น ที่ประชุมจะยังคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับเดิม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะมีการคาดการณ์นะคะว่าตัวเลข จี ดี พี การเติบโตเศรษฐกิจของไทยในช่วงหลังจากนี้ TMB นั้นจะมีการปรับเพิ่มการคาดการณ์ต้องมาติดตามในระยะหลังจากนี้ไปด้วยนะคะ นี่คือทั้งหมดค่ะที่มาฝากกันในช่วงของเจาะประเด็น รายการข่าวร้องก่อนเทรด รายการที่ทำให้คุณไม่ตกกระแสการลงทุนหมดเวลาลงแล้วค่ะดิฉันสรวณีพรหมเสนและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ